คือต้องเอาไปถ่ายงาน ต้องไปใส่ถ่ายงาน บอกมันว่าไม่สาดนะ ไม่สาดนะ
เขาก็บอกว่าเหมือนแบบหนูปัญญาอ่อนอายุเท่าไหร่อะไรเงี้ยไม่อยากจะเปียกก็ไม่ต้องออกมานอกบ้านนะไม่ไม่ได้ไปค่ะก็คือโดนแคนเซิลงานไปเลย
และนี่ก็คือสภาพที่บอกว่า ไม่สาดไม่เล่น แล้วดูแป้งมัน แล้วดูเสื้อ คือต้องเอาไปถ่ายงาน ต้องไปใส่ถ่ายงาน บอกมันว่าไม่สาดนะ ไม่สาดนะ ขับรถผ่าน มันสาดสภาพนี้ แล้วยืนชี้หน้าด่า นี่ยอมรับว่านี่ขับรถไปจอด เพราะกลัวว่ามันจะสาด แล้วคือชี้หน้าด่าแบบหนักมาก
ก็คือหนูขับรถไปซื้อของให้พ่อค่ะเป็นไปซื้อสปอนเซอร์เฉยๆนะคะแล้วหนูก็โบกมือตั้งแต่ไกลๆแล้วชะลอบอกเขาว่าไม่ไม่เอานะไม่สาดนะไม่เล่นนะแล้วพอขับไปอย่างเงี้ยค่ะก็เห็นเห็นเด็กที่ใส่เสื้อสีขาวในคลิปอะค่ะเขาก็บอกว่าไม่เล่นนะไม่เล่นนะบอกคนอื่นแล้วเหมือนเหมือนเขาล้ออะค่ะพอเสร็จปุ๊บหนูก็ขับผ่านไปแล้วหันแล้วน้องเสื้อแดงอีกคนหนึ่งก็หันมาสาดน้ำใส่ซึ่งมันไม่มันไม่ใช่น้ำค่ะมันเป็นแป้งแล้วค่ะแล้วหนูก็เลยขับรถเลยไปเลยพอกลับมาอีกรอบนึงหนูก็เลยจอดคุยกับเขาว่าจะสาดทำไมบอกว่าไม่สาดไงบอกว่าไม่เล่นไงแล้วเขาก็แบบบอกแต่ก็ผมบอกแล้วว่าไม่สาดผมไม่ได้เป็นคนสาดนี่พี่น้องมันเป็นคนสาดเหมือนโยนให้กันนะแล้วในคลิปอย่างที่เห็นเลยค่ะเขาก็บอกว่าเหมือนแบบหนูปัญญาอ่อนอายุเท่าไหร่อะไรเงี้ยจนหลังๆเขาก็คือแบบบอกว่าถ้าน้องไม่อยากไม่อยากจะเปียกก็ไม่ต้องออกมานอกบ้านอะไรเงี้ยค่ะหนูก็บอกว่าหนูจำเป็นต้องออกมาซื้อของค่ะพี่ทุกคนมีความจำเป็นทุกคนมีมีธุระแล้วเขาก็บอกว่าน้องอายุเท่าไหร่อ่ะปัญญาอ่อนมากเลยนะเพราะว่าพี่หนูนัดรถตู้มาแล้วแล้วคือพอรถตู้เขาออกไปแล้วหนูก็คือแบบต้องรอใหม่อีกรอบนึงก็คือชั่วโมงนึงอะหนูก็เลยร้องไห้ตรงที่แบบทำอะไรก็ไม่ได้แถมยังเสียงานอีกไม่ไม่ได้ไปค่ะก็คือโดนแคนเซิลงานไปเลยใช่ค่ะก็เลยแจ้งพี่เขาไปตอนแรกพี่เขาก็เหมือนแบบคิดค่าปรับอะค่ะเพราะว่าต้องหาคนไปแทนเราคิดค่าปรับเป็นสองเท่าเพราะว่าค่าตัวหนูอะสองพันห้าใช่ค่ะแต่หนูก็เหมือนคุยกับพี่เอเจนซี่แล้วอะค่ะว่าแบบมันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นพี่เขาก็จะคุยกับเจ้าของงานให้ว่าเป็นยังไงตอนนี้ก็รอฟังผลอยู่อะค่ะจะฝากถึงคนเหล่านั้นหนูก็ขอฝากว่าแบบเฮ้ยเกรงใจคนอื่นเขาบ้างหรือไม่ก็เห็นอกเห็นใจกันหน่อยใจเขาใจเราถ้าวันไหนที่คุณมีธุระบ้างแล้วคุณไปโดนสาดแบบนี้คุณจะรู้สึกยังไงแล้วถ้าคุณสาดเขาไปเนี่ยมันรถเขาล้มขึ้นมาเกิดเป็นแผลเป็นติดตัวทั้งชีวิตนะคะคุณจะทำยังไง
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า สิบเก้า ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok ค่ะ และตอนนี้นะคะแฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ